เกินความคาดหมายนะครับจากที่เราได้ได้ทำงานในพื้นที่นะครับจังหวัดปัตตานีมาตลอด สิบสาม ปี ที่ผ่านมาครับผม จากที่เราตั้งใจได้ทำตามวิชาชีพที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ สอนเรามานะครับโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรฮะแต่วันนี้คืออยากทางคณะได้เห็น ความตั้งใจของเราในพื้นที่ที่เราได้ทำมาตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ เป็นแรงผลักดัน ต่อไปในการทำงานในพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีต่อไปนะครับ
พี่ขออนุญาตเรียกเขาว่าความเป็นครูกับความเป็นศิษย์เนี่ย มันก็คงจะไม่หมดไปจริงไหม มันก็คงจะไม่ใช่หมดไปเพราะว่าด้วยกลไกของการเรียนที่มันต้องหมด หมด ได้รับปริญญาอะไรไปเนี่ยมันคือการจากกันไป แต่พี่คิดว่าสายใยความสัมพันธ์ของความเป็นครูความเป็นศิษย์กันเนี่ย เราน่าจะอยู่กันต่อเนื่องเหมือนกับที่เรารู้สึกกับอำลำที่ยังรู้สึกว่าก็ยังเป็นครูเป็นศิษย์นะเป็นศิษย์เก่าที่นี่มีครูที่นี่อยู่ยังคอยเรียกว่าคอยดูแลเกื้อกูลแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้จากพี่อำลำนะคะ ก็รู้สึกว่าการทำงานกายภาพบำบัดในชุมชนนะคะ การที่ถ้าเราเข้าถึงกายภาพบำบัดในชุมชนจะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นค่ะ เพราะว่ายิ่งอยู่ในยิ่งต่างอำเภอขึ้นไปอะค่ะ การที่มีนักกายภาพเข้าถึงชุมชนลงชุมชนอย่างเงี้ยก็จะทำให้ เรามองเห็นภาพของคนไข้ได้มากขึ้นเหมือนใกล้ชิดแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกับคนไข้ได้มากขึ้นค่ะ
การทำกายภาพนะคะคือเป็น สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นใฝ่ฝันค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าจากที่เรียนสี่ปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีท้อบ้างมีความแบบไม่อยากทำบ้างแต่พอได้มาละพี่เขาเล่าประสบการณ์เนี้ยค่ะก็เล็งเห็นว่าก็ยังมีคนไข้บางคนค่ะต้องการกายภาพเป็นจำนวนมากแบบก็เหมือนว่ามีแรงจูงใจให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะรักษาคนไข้ต่อไปค่ะ
ก็วันนี้นะครับผมที่ได้ความรู้ในเรื่องที่พี่ศิษย์เก่ามาพูดแนะนำนะครับผมก็ได้ความรู้ในการแบบเตรียมความพร้อมในการจบไปหลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วเราจะมีการเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพแนวทางในการดำเนินชีวิตแนวทางในการแบบ ทำงานร่วมกับสาขาอื่นๆหรือว่า สหวิชาชีพอื่นๆยังไงนะครับผมขอบคุณมากครับ